ไ่สยัดตังค์ใหเแล้วก็ไม่ใช่หรอไนม่ได้ไม่ไม่ไม่ไชนเพาะ้เราดอร

拍左下邊啊！佢摩擦飛濫嘅時候，雖然而家係用记忆體嘅，记忆體嘅。O、OK、K，好。